ดูนี่ ฮะ ควาย โอ้ย Paเอมขอบใจนกขอบใจเล่ขอบใจจริงๆ โอ้ตรงนี้เยอะนก ตรงนี้เยอะ แต่หน่อใหญ่เมื่อกี้อยู่ไหน โอ้ โอ้ยตรงนี้เยอะ ต้องโยน โอ้ย <coughs> โอ้ยโอ้ย <coughs> โอ้ย อืม นี่ ที่นกหักน่ะแบบเนี้ยเนี่ยมันนิ่มแล้วนะนกนกนิ่ม มัน อากาศวันนี้อากาศร้อนมันก็เลยทำให้หน่อไม้ เริ่มจะฝ่อเร็ว นี่ นี่ มีอีกไหมที่มองเห็นประมาณเท่านี้ กว่าจะได้แต่ละคลิป <laughs> กว่าจะได้แต่ละคลิป สวยจังเลยทิวไผ่ โยนไปตรงนี้ก่อน โอ้ยเสียงเพลงหรือเปล่าเนี่ย มอเตอร์ไซค์คันเมื่อกี้เปิดเพลงดังลั่นเลยโอ้ย โอ้ หน่อเนี่ย โอ้ยมันนิ่มแล้ว โยน เสื้อป้า ปอกแขนที่แขนป้ามีแต่ขนหมาค่ะเพราะว่า หมานั่งนั่งตักป้าหุยอู้ ตรงนี้เยอะจัง นู่นน่ะ แต่มันรกนี่สิ โอ้ หุยทำไมจะจะหักได้เนี่ย มันรก อันอย่างเงี้ยมันมันมันเยอะ มันทิ่มตา โอ้ย อุ้ยเราทำไงจะเป็นสิบเลยนะ <coughs> คันจาก มันมีผงที่เปลือกหน่อไม้ค่ะโอ้ย ไม่ถึงถึงไหม ไม่ โอ้ย เนี่ย ไหนอะนั่นน่ะ โอ้ย เนี่ย อยู่เมืองไทยไม่เคยหักหน่อไม้ <chuckles> อยู่ที่ หัก ต้องหักหน่อไม้โอ้ย ป้าไม่ได้ป้าไม่ได้คุยแล้วโอ้ โอ้ยทำไงจะได้เนี่ย มันมันเยอะเลย ต้องหักให้ได้ เนี่ย คันจะรอให้นกมาหัก มันฝ่อแล้วแหละนก เออ ฮะ นี่ อึ๊บอืม หัว นั่นน่ะ นั่นน่ะ คลาน คลุกเข่าคุกเข่าไม่ใช่โอ้ยฝ่อแล้วอันนี้นิ่ม สองหน่อเนี่ยโอ้ยแล้วดูหน่อใหญ่ๆนั่นน่ะ นั่นน่ะค่ะ มัน โอ้ย ดูสี่ห้าหน่อใหญ่ๆ หกเจ็ดโอ้ยมันรกนะสิ โอ้ย โอ้ยมันรก เข้าไปไม่ได้ นกก็เข้า